สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาสวนของลุงเอี่ยมอยู่ที่ไหนคะลุงคะสวัสดีค่ะ
เขา Kru~noo เขา Kru~noo บ้านโป่ง
เขา Kru~noo บ้านโป่งลุงเอี่ยมเป็นปราชญ์ชาวบ้านของที่นี่แล้วก็เป็นหมอดินนะคะดูสิคะทุกคนเขาเพาะผักหวานเดี๋ยวให้ลุงช่วยอธิบายว่าผักหวานนี้เพาะยังไงคะ
ก็คือเอาเม็ดมาโรยได้เลย
ค่ะ
ก็คือทำเม็ดให้สะอาดเนี่ย
อ่า ค่ะ
เม็ดเนี่ยทำให้สะอาด
อ่าฮะ ทำให้สะอาด
ใช่ครับ
ก็คือเอาเมือกเมือกของเขาออกเอาเปลือกออก
ออกมาเสร็จเลยแล้วก็เอา
อ่า
เอาขี้เถ้าขี้เถ้าจากไอ้
ขี้เถ้า ที่เราเผาหุงข้าว
ไม่ใช่ ขี้เถ้าจากโรงงาน
ออกขี้เถ้าแกบดำที่ป่นละเอียดแล้ว
จากจากโรงงานโรงงานอ้อยอ่ะ
โรงงานอ้อยค่ะ
ครับแล้วก็ใส่ครึ่งถุงปุ๋ย
ใส่ถุงปุ๋ย
ใช่ครึ่งหนึ่งแล้วก็เอาเม็ดโรยข้างบนแล้วก็
ครึ่งหนึ่ง
โรยทับอีกประมาณข้อนิ้วหนึ่ง
ข้อนิ้วหนึ่ง
ครับก็รดน้ำ
เรารดน้ำไม่ต้องใส่อะไรเลย
ครับ ไม่ต้อง
ล้วนๆอย่างนั้นอันนี้เพาะแล้ว
สามวันรดน้ำกัน
รดน้ำทุกวันไหมคะ
ไม่สามวัน
สามวันรดหนึ่งครั้งอุณหภูมิแบบไหนก็ได้ถ้าฝนตกก็ไม่ต้องรด
ครับครับ ครับไม่ต้องรดเยอะ ก็คือให้อยู่ในร่ม
ให้อยู่ในร่มแบบสแลนอย่างนี้นะคะประมาณ
ใช่ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็อันนี้กี่กี่เดือนคะถึงเป็นอย่างนี้หรือปีหนึ่ง
ก็ประมาณไอ้ไอ้นี่ก็ประมาณ สองสามเดือน
อันนี้ประมาณสามเดือน
ครับประมาณ
สามเดือน
ถ้าถ้าเราเพาะก็ประมาณเดือนหนึ่งจะเห็นขึ้นต้น
จะเห็นจะเห็นแบบ
ใช่
ขึ้นขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้รากเขายาวประมาณกี่เซนลุงเอ่อลุงเอี่ยมดึงให้สักต้นดูได้ไหมคะ
รากมันจะยาว
ยาวอยากเห็นให้ทุกคนเพราะหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็น
ยาวดึง นี่ไงดึง นี่
กระบวนการของการเพาะผักหวานผักหวานจริงๆมันเป็นพืชป่าเนาะแล้วก็เป็นผักหวานป่าไม่เหมือนผักหวานบ้านมีคุณค่าทางโภชนาการสูงและธรรมชาติของการขยายผักหวานวู้
ใช่ ต้น
เห็นไหมคะทุกคน
ยาวเท่าต้นเลยยาวกว่าต้นอีก
อย่ารากเขายาวกว่าต้น
ยาวกว่าคืบกว่า
ดังนั้นจึงต้องเพาะด้วยกระสอบถูกไหม
ใช่ครับพอพอเริ่มงอกประมาณข้อนิ้วสองข้อนิ้วให้ลงให้ลงดินได้เลย
เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอย้อนกลับไปว่าธรรมชาติคือนกเขาจะกินเมล็ดแล้วเขาปลิ้นเม็ดออกมาเม็ดก็เลยสะอาดมันก็เลยขึ้นในป่าได้แต่เราก็ต้องเลียนแบบโดยเอาให้เม็ดสะอาดแล้วมาเพาะแบบนี้ถูกไหมคะ
แบบนี้ก็เอาลงไปต้องลงสามเมตร
อ่า
ถ้างอกประมาณสักข้อนิ้วสองข้อนิ้วก็ลงสามเหมือนกัน
อ่า อ่าลงสาม
เพราะ พอจะลงรากไปศอกหนึ่งก็ถึงจะขึ้นต้น
อืมเขาต้องลงรากไปศอกหนึ่งถึงขึ้นต้นทุกคนแล้วดูถุงลุงขาหยิบถุงให้หนูใบหนึ่งที่ลุงใส่เสร็จแล้วอ่านี่เขาเตรียมเพาะเพื่อขยายพันธุ์ขายจำหน่ายอันนี้ลุงใส่กี่ต้นคะวางได้เลยค่ะ
ใช่ครับ สองต้นสามต้นแบบนี้
อ่าสองต้นสามต้นเห็นไหมอันนี้คือประมาณห้าสิบเซนกี่เซนคะความสูง
ฟุตหนึ่งอ่ะ
ฟุตหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่สามสิบเซน
นี่อ่าเนี่ยเขาจะทำจำหน่ายประมาณนี้อันนี้คือพร้อมจำหน่ายแล้วฝั่งนี้ถูกไหมคะ
ใช่
นี่อันนี้ลุงขายเท่าไหร่อะคะปกติ
ก็ยี่สิบบาท
วู้ถูกนะโอ้ตลาดนอกเขาขายสามอันร้อยก็คือสามสิบห้าเนาะแต่วันนี้ เอ่อด้วยว่าเราติดต่อกับทางกรมป่าไม้เนาะทางพี่ตุ๊กตานะคะของกรมป่าไม้พื้นที่เจ็ดนะคะ เขาก็แนะนำมาว่าให้มาหาลุงจะบริจาคให้โรงเรียนกี่ต้นคะ
ก็เนี่ยยกให้ไปถุงนึง
ยกให้ทั้งนี้ทุกคน
ปลูก
คือมันเป็นแบบมันไม่ใช่น้อยๆเลยมันประมาณกี่ต้นครับ
เกือบร้อย
เกือบร้อยต้นน่ะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลย
ยกไปหมดนี่เลยเหรอ
ครับยกไป
อ่าใช่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดึงถุงถุงไม่ขาดเนาะ
โอ้ขอบคุณ
ไม่ขาดแล้วไปแยกไปแยกลมแบบนี้แยกแบบ
ไปแยก
เดี๋ยวไปแยกให้เด็กเขาไปแยก
นี้ลงลมสามต้น
แยกแบบนี้แล้วก็ลงเลย
ใช่ครับ
อ่าลุงขาช่วยอธิบาย
หอมต้นไม้นะ
อ่า
ปลูกต้นไม้หนึ่งต้นไอ้นี่สามต้นเป็นสามเสาเลย
สามเส้า
ในหลุมเดียวกันเลย
ในร่มเดียว
หลุมหลุมเดียว
หลุมเดียวแล้วแล้วแต่ละต้นห่างกันเท่าไหร่คะ
ก็ห่างต้นไม้ที่เราปลูกประมาณสัก สี่สี่นิ้ว
สี่นิ้วในแต่ละต้น
ห่างห่างห่างแต่เราสามเสาจะไปจะไปดูของจริงเลย
ห่างกัน ก็คือสมมติว่ามีมีไม้ไม้สมมติว่าเป็นต้นแคเนาะ
อ่า
อ่า แล้วพอเราลงแคเราก็ลงนี้สามเส้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับเดี๋ยวไปดูของจริงที่ต้นสัก
อ่าอ่าไปดูของจริงปะตามไปกันดูเลยค่ะ ขออนุญาตถือต้นนี้ชอบ
ฮะ
ยังอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งพ่อตามมานี่กันอุ้ยนี่ดูผักอะไรนะผัก
รถไปเลย ปัง
ผักปัง เขาทำน่ารักมาก
ที่เราไปผัดวันนั้นไง
ไอ้นี่ก็
ใช่ เดี๋ยวเราตามไปดูนะคะว่าเทคนิคของการปลูกผักหวานของเขา
ไอ้นี่ปลูกเผือก เผือกครับ
อ่า
แต่ว่ากินหอมหมดกินผักชีหมดก็กินเผือก
เอ้ยอ่าไปดูผักหวานก่อน นี่เราไปดูตามไปดูเขาปลูกผักหวานว่าเขาปลูกยังไง เดี๋ยวเราจะได้เอาคลิปนี้ไปให้เด็กๆได้ดูนะคะ ขอบคุณมากๆเลย
ปลูกใส่ขาบ้านได้หมด
เนี่ยพักพักทองวะฮะ
ไอ้นี่ฟักทองต้องทับเท่าแล้วมันจะดกประมาณห้าหกรุ่น
อ่า อ๋อพับพับเถา
ทับทับเถาแล้วมันจะ ออกรากทุกข้อแล้วก็
นี่ไงว้าเต็มเลย
อ๋อ แล้วมันก็จะได้กินอีกรุ่นต่อไป
มันก็ถ้าเราน้ำมากินทั้งปี
อ๋อ ถ้ารดน้ำก็ได้กินทั้งปี
ใช่เพราะมันมีรากกับ
แต่ปีนี้ฟักทองอยู่เยอะถูกนะอ๋อ
รากเยอะนี่ไง
นี่ไง
นี่ไง
ทุกคน
นี่ไงยอดออกแล้วเนี่ย
ทุกคนดูดิ ก็จะได้กินผักหวานตลอดปี
ก็คือได้ปลูกผมต้นสัก
อ่า
อืม
อันนี้ปลูกพร้อมต้นสักไหมคะ
ครับรุ่มเดียวกัน
เนี่ยยอดมันใช่ไหมเนี่ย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 
เอ่อจำเป็นต้องปลูกรุ่น
ใช่
นี่ไงนี่ไง
เดียวกันห้ามปลูกตาม
ครับปลูกรุ่มเดียวกันเลยให้มันอยู่แบบเราลด
อยู่ด้วยกัน
แต่
โตพร้อม
อ๋อ
เข้าเป็นตระกูลกระฟากที่ต้องกินรากสักนะนี่นี่
กัน
เอาต้องกินรากสัก ถ้าเกิดสักเขาโตแล้วแล้วเอามาลงมันไม่ได้ใช่ไหม
ก็ได้
แล้วมันจะโตไหม
ก็โตเนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้
อ่า
นี่เขาล้าง
ก็เหลือสองต้น
ล้างให้มัน
อ๋อ เห็นไหม อันนี้เขาคู่กันสองต้น
ให้มันงอลงอ่ะ
ไอ้นี่สามไอ้นี่
อ๋อ
เวลาเก็บจะได้เก็บง่ายๆเหรอ
สอง
อ๋อมันเป็นพืชอาศัย นี่โน้มโน้มกิ่งเอาใช่ไหมคะ
ห้ามตัด
ทุกคนดู นี่เห็นไหมคะ
เนี่ยยอดเนี่ยมีทั้งปีเลยแต่ถ้าเป็นหน้าแรงถ้าลูกใบยอดจะออกประมาณเก็บประมาณหกเอประมาณหกเดือน เจ็ด
อืม
หกถึงเจ็ดเดือนแล้วก็ผักต้น
แล้วก็พักพักต้น
ใช่ให้มันสร้างรากสร้างใบใหม่
อ๋อ แล้วเราค่อยโน้ม
ใช่เราก็เราก็ตัดแต่งใบให้มันออก
ตัดแต่งใบให้มันออก
ใช่
เราก็จะได้กินผักหวานทั้งปี
เออเก็บสลับไปเลย
ขอขออนุญาตเดินลุงพาไปเลยนู่นสวยงามเห็นไหมดูดิ
งามงามงามเนี่ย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  นี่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 
พ่อพ่อเอาไปนี่ได้เลยอ่ะนี่นี่เอาเอาไปปลูก
แต่ถ้าเป็นหน้าแรงมันจะ ช่วงนี้ช่วงกลางกลางฝน
อันนี้กลางฝน
ใช่
อืม อันนี้ก็คือดึงไม่ให้เขาสูงใช่ไหมคะ
ไม่ให้สูงเก็บง่าย
เก็บง่ายแล้วเราก็ตัดแต่งกิ่ง
สรุปคือ
ใช่
ไม่ให้มันชะลูดขึ้นไปบน
ใช่ ยางจักรยานไหม
อ่า
ไม่ใช่ไอ้อย่างไอ้น้ำหยด
อ๋อ น้ำหยด
อ๋อ
อ่ะ
สายยาง
โอเค ก็นี่คือการดูแลผักหวาน
โอ้เขาก็รอดเลย
แล้วก็เอ่อ ต้นแบบนี้จะออกเมล็ดไหมคะ ลุงเอี่ยม
ฮะ
ออกเมล็ดไหม ที่ลุง
ก็แต่เราไม่ให้ออกเพราะเราเก็บยอดขาย
นี่กี่ปีฮะเนี่ยขนาดเนี้ย
ออกเพราะเราเก็บยอดขาย
อันนี้ก็ประมาณแปดเก้าปีเก้าปี
ประมาณแปดเก้าปี อันเนี้ยอยู่ในในในโคนต้นสักปลูกพร้อมสักหมดเลยใช่ไหม
ทั้งหมดเลย ใช่
อ๋อ เป็นไม้อะไรก็ได้แต่ว่าเราปลูกให้เป็นพืชเลี้ยง
ก็คือปลูกลุ่มเดียวกันได้เลย
ปลูกหลุมเดียวกันได้เลย
สามเต้าก็คือสามต้น
ถึงจะโต สามเส้ามุมสามมุมใช่ไหมแบบนั้นเนาะ
เขาให้น้ำไงมาถึงงาม
อ่ะ อันนี้ให้น้ำไหมคะ
ก็ไม่โดยมากไม่เคยให้เพิ่งจะให้เมื่อปีที่แล้วก็เก็บทั้งปี
อ๋อ พอแรงมากเนาะ อ่ะ เรามาดู นี่
แต่ถ้าเราให้แบบนี้มันก็จะโตเร็ว
อ๋อ อันนี้คือผักหวานต้นต้นแม่มันเลยใช่ไหมต้น
เนี่ยโน้ม ไม่ใช่ก็ปลูกพร้อมกันคือต้นสักตาย
อ่า
เราก็โน้มซะโน้มให้มันเตี้ยมันก็จะใหญ่เร็ว
อ๋อ อ๋อ มันก็เลยใหญ่
ใช่เวลาเราก็ขึ้นต้นได้เหยียบบนต้นเก็บข้างบนได้เลย
อ๋อ เพื่อจะให้มันง่ายในการขึ้น
ใช่
อ๋อ แล้วปีหนึ่งลุงได้ผลผลิตในการแบบไปไปจำหน่าย
อย่างต้นนี้ปีหนึ่งก็ตกกับเกือบสามพัน
ประมาณ อู้ สามพันบาทก็ถือว่าโอเคเนาะ
สามสิบโล เฮ้ย
สามพันโล
สามพันบาทก็กิโลละร้อยประมาณสามสิบสามสี่สิบโลต้น
สามพันบาท อ่า โอเค ต้นหนึ่งเนาะ สุดยอดไหมคะ
ก็คือเนี่ยต้นนี้ก็เก็บทีเก็บทีก็ประมาณโลหนึ่งถึงโลครึ่งเพิ่มถึงสองโลก็มี
อ่า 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 โอ้โหเห็นไหมคะ ผลผลิตน่าปลูกมาก อ้าว โอเค วันนี้ก็
เก็บครั้งหนึ่งนะแต่ก็อีกประมาณเว้นไปอีกประมาณสักสี่ห้าวันก็เก็บอีก
อ่าฮะ อืมอ่า
ก็ไม่ต้องทำอะไรเลยไงอยู่ดีๆก็ต้องเก็บ
<laughs>
อ่าใช่
เก็บไร่เก็บไร่ขึ้นไป
เก็บไร่ เก็บไร่ไปเรื่อยๆก็
เนี่ยมันก็อยู่กับต้นสักไงสามเจ้า
โอเค ขอบคุณความรู้วันนี้ลุง
อืม
เอี่ยมมากๆนะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตลงไปใน
อ่า
Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะคะลุงเอี่ยม
ครับ
ลุงเอี่ยมแนะนำตัวหน่อยค่ะ อยู่ที่ไหนอะไรยังไงเผื่อใครมาขอความรู้เรื่องของการปลูกผักหวาน
ก็เอี่ยมศรีพนมวันนะครับอยู่ตำบลเขากรุงอำเภอบ้านโป่ง
ค่ะ ค่ะ
จังหวัดราชบุรีหมู่ที่สิบเจ็ดนะ
ค่ะ เบอร์โทรด้วยค่ะ
ศูนย์แปดเก้าแปดศูนย์หก
ค่ะ ค่ะ
ห้าสองแปดสอง
อ่า ลุงก็ยินดีให้ความรู้เนาะ เรามาดูงานที่นี่นะคะ
ใช่ครับ
ขอบพระคุณลุงมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม